เช้าแล้วเหรอเนี่ย เปิดไฟดีกว่า
เก่ามันตรงนี้มันชอบ นั่งตรงนี้
<sighs> ไปแต่งตัวดีกว่า
ฉี่ข้างในบ้านแม่ไม่น่าเต็ม อาคาบอะไรไปแล้วไอ้คิม ที่นี่
เดี๋ยวนะทำไมจิ้มไม่ติด เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ฉันติดโบแล้วเหรอเนี่ย เมื่อคืนฉันลืมถอดโบ โอ้ไม่นะ
โอ้ my god
โอ้ ฉันจะทำยังไงดี ช่างเถอะ โอเค ไปหาข้าวกินดีกว่า ในตู้น่าจะมีนะ
อ้าวนี่หยุดงานกันนี่
นี่วันวิสาขะแม่
อ๋อหยุดงาน
อะไรดีนะ กินอะไรดี กินอะไรดี อันนี้ก็แล้วกัน เสร็จแล้ว ไปวางไว้บนโต๊ะดีกว่า อร่อยสุดๆไปเลย โอ้ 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 อร่อยเนาะคุกกี้เนี่ย อร่อยสุดๆไปเลย กินหมดแล้ว ข้าวก็เหลือแค่ไม่กี่อย่างแล้ว วันนี้ไปซื้อของดีกว่า ว้าว
ไหนซื้อของให้ป้ามีอะไรบ้างลูก
ไปดีกว่าเดี๋ยวรถติด
นี่หนูตั้งใจซื้ออะไรให้ป้า
โอ้
เฮ้ย มาไงเนี่ย
ว้าว ทางเข้าห้างมีรูปม้าด้วย โอ้ว้าว กระเป๋าทุกอย่างแฟชั่น
ไหนอ่ะ
เป็นลมดีกว่า
ไอ้ผู้ชายหญิง
เอากระเป๋าอะไรดีนะ แต่จริงสิ เรามาซื้อแค่อาหาร หรือถ้าที่นี่ไม่มีอาหารล่ะ ต้องรีบดูแล้ว
ก็ใช่ไงแม่ก็
อ๋อ เราต้องการกระดาษทิชชู่อยู่พอดีเลย ขอโทษนะคะ ขอสีฟ้าได้ไหมคะ ผมจองแล้วนะครับคุณ อ๋อ ได้ค่ะ สีฟ้ากลิ่นอะไรเหรอคะ กลิ่นลาเวนเดอร์ สีชมพูกลิ่นดอกลิลลี่ อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ ทำไมเขาดูดุจังนะ โอ้ลืมหยิบตะกร้า ไปขอตะกร้าเขาดีกว่า เอาตะกร้าไซส์ไหนดีคะ ไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่คะ เอาไซส์ ใหญ่แล้วกันค่ะ รอสักครู่นะคะ <laughs> ไซส์ใหญ่ไปเลยจัดเต็มจัดเต็ม
ไปกดสวิตช์อันนั้นเลย ไปบอก
นี่ค่ะ เป็นกล่องนะคะ
เนี่ย3 ยูโร
เอาไว้ใส่ได้ค่ะ
18อัน
ที่เราทำแบบนี้เพราะกลัวมันหายนะคะ
มีขายทั่วเลย หน้าลูฟก็มีหน้าแวร์ซายก็มี
อ๋อค่ะ
หน้าร้านอาหารที่มีทัวร์ลงนะมันวิ่งเข้าไป
ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ
ไม่รู้เลยหนูเห็นมันที่เดียวก็เลย
แอน ถามไม่ขึ้นมา
ตุ๊กตาหมีน่า
แทนแทน
ป้าไปรอหนูห้องนู้นแล้วนะ
รักจังเอาตัวนึงก็แล้วกันนะ
แล้วให้เขาให้ไง แอนหนูจะให้เหรอคะ
เดี๋ยวไปถามเขาก่อนว่าห้องอาหารห้องไหน ห้องขายอาหารห้องไหนคะ ชั้นสอง
รู้หมดเลย
ชั้นสองค่ะ เลี้ยวไปทางขวาแล้วจะเจอเป็น
เลิศ
เขาเขียนว่าร้านขายอาหารค่ะ
นึกว่าจะจ้างคน
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวฉันขอเอาไปคิดเงินกันนะคะ
เออหนูก็ยังงง
ได้เลยค่ะ
บอกเอ๊ะพี่เป้าจะจ้างคนมา
เสาร์บ่าย วันเสาร์บ่ายพี่ก็ ทำนู่นทำนี่ก็หมด
โอ้
พี่เป้าจะเอานี่ไปแจกลูกน้องไหมเนี่ย
วัน อะไรนะ
ไปดูก่อนไหม ดูก่อนไหม เช้า มีปลาแล้วก็มี
อ๋อชุดแพ็กเกจได้
ทั้งหมด
ไปจ้ะ
<clears throat> ทั้งหมด140 บาทค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณมาก โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวหยิบถุงให้ค่ะ ขอบคุณมากมากเลยนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ โอ้ ขอโทษนะเอ๊ะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ ก็ไม่มีนี่นะ หรือเราตาฝาด โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ เฮ้ ค่ะ